สวัสดีค่ะ มาเจอกับบ้านน้องนะจ๊ะเหมือนเก่าเนาะจ้าเนาะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดน้องก็จะมา ต้มแซ่บไก่นะจ๊ะ ไก่ก็จะไม่เอาล้วนๆนะจ๊ะ ก็จะมีนี่จ้ะ มีเครื่องในแล้วก็มีเลือดไก่ มีขา มีขาไก่แล้วก็มีเนื้อไก่จะปนๆกันเด้อจ้ะ ที่ดูมันเยอะในเลือดไก่เด้อจ้ะเด้อ <laughs> น้องก็จะมาใส่เห็ดจ้ะ นี่คือเห็ดนางฟ้าเนาะจ้ะเนาะ บ้านนี้ก็จะขาดปลาร้าไม่ได้เด้อจ้ะ ก็จะใส่น้ำปลาร้านัวด้วยจ้ะ แล้วก็มีน้ำปลา มีชูรสนะจ๊ะ อันนี้ก็ต้นหอมผักชี มันอยู่ในตู้เย็นมันก็อาจจะไม่ค่อยสวยบางอย่างนะจ๊ะ ต้นหอมผักชี แล้วก็ ผักชีฝรั่งนะจ๊ะเนาะ เครื่องก็จะมีน้องก็จะใส่มะขามเปียกแทนมะนาวนะจ๊ะ มีรากผักชี พริกทอด พริกสดบุกนะจ๊ะเนาะ ก็ตะไคร้ใบมะกรูดนะจ๊ะ อันนี้ก็จะขาดหอมแดงน้องลืมเมื่อกี้น้องจะหั่นใส่ทีหลังเนาะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ ก็เดี๋ยวก็มาลงมือทำกันเนาะจ้ะเนาะ กับข้าวบ้านๆเราเวียนกลับมากินอีกแล้วเนาะจ้ะ ก็เวียนกิน เวียนไปเวียนมาเนาะจ้ะเนาะ มันเป็นแบบเราทำอะไรกินเราก็จะถ่ายแบบนั้นจ้ะ เพราะว่าเราไม่ได้สอนทำกับข้าวนะจ๊ะ คือการถ่ายทำบ้านน้องนะจ๊ะก็จะทำแบบทำอะไรกินก็จะถ่ายให้ดูนะจ๊ะเนาะ ก็ ถ้าไปโคกหนองนาก็จะถ่ายบรรยากาศธรรมชาติก็หมุนเวียนกันไปเนาะจ๊ะ เดี๋ยวมาลงมือทำกัน มาดูว่าหม้อน้องก็เดือดแล้วนะจ๊ะนี่ หม้อเดือดแล้วนะจ๊ะเนาะ น้องก็จะมาใส่เครื่องค่ะ ใส่เครื่องแล้วนะจ๊ะเนาะ น้องก็จะมาใส่น้ำปลาร้านัวเลยจ้ะเนาะ ถ้าใครไม่ชอบก็ใส่น้ำปลาอย่างเดียวนะจ๊ะ อันนี้คือต้มแซ่บนะจ๊ะ ต้มแซ่บแบบอีสานจ้ะ แล้วก็มีน้ำปลาดีนะจ๊ะเนาะ ผงนัวถ้าไม่ชอบก็ใส่รสดีแทนเด้อจ้ะ บางบ้านรสดีก็ก็ไม่ทาน เขาก็จะใส่เป็นน้ำตาลแทนนะจ๊ะเนาะ บ้านน้องก็มีรสดีบ้าง ผงนัวบ้างนะจ๊ะ แล้วแต่ชอบ พี่จานเดี๋ยวก็จะ เมื่อกี้ปรุงรส น้องปรุงรสไปเลยนะจ๊ะเนาะ แต่ถ้ามันยังไงมันสุกก็เราก็ค่อยขาดอะไรเราค่อยมาเติมเอา ปิดสักหน่อยค่อยใส่ไก่นะจ๊ะ กันคาวเนาะ เสียงน้ำหยดเลยจับป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเรามาดูหม้อกันจ้ะโอเคค่ะ บ้านน้องชอบใส่มะขามเปียกเด้อจ้ะแทนมะนาว ก็นี่จ้ะ บ้านนี้ก็จะใส่น้ำเยอะนิดนึงนะจ๊ะเพราะว่าชอบซดน้ำกัน ปิดฝาไว้ให้เดือดก่อนค่อยใส่เห็ดนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ มาดูหม้อต้มแซ่บไก่กันนะจ๊ะเนาะโอ้ฟดใหญ่เลย <laughs> อันนี้ก็เมื่อกี้ลืมนะจ๊ะน้องชอบใส่หอมแดงแบบนี้ละจ้ะ ชอบใครชอบมันเด้อจ้ะ ทีนี้น้องก็จะมาใส่เห็ดนางฟ้าจ้ะ วันนี้เป็นเห็ดนางฟ้านะจ๊ะเนาะ อาจจะน้ำเยอะนิดนึงเพราะว่าบ้านน้องชอบซดน้ำกับข้าวนะจ๊ะเนาะ <laughs> นี่คือความชอบของแต่ละบ้านนะจ๊ะ นี่จ้ะ น่ากินไหมมากินด้วยกันเด้อจ้ะต้มแซ่บ อ่าไก่ใส่เห็ดนางฟ้านะจ๊ะเนาะ ต้มทีไรก็แซ่บคือเก่าจ้ะ <laughs> ทำเมื่อไหร่ก็อร่อยเมื่อนั้นนะจ๊ะเนาะกับข้าวบ้านๆเรานี่จ้ะ เดี๋ยวปล่อยให้เขาเดือดสักพักหนึ่งก่อนนะจ๊ะเนาะ ใส่มะเขือเทศนิดนึงนะจ๊ะ ต้มแซ่บ ไก่ใส่เห็ดนางฟ้าน้องก็เสร็จแล้วเด้อจ้ะต้มแซ่บนี่มีทั้งขาไก่ มีทั้งเครื่องในไก่นะจ๊ะรวมๆกัน สุกแล้วจ้า เดี๋ยวน้องก็จะมาใส่ต้นหอมผักชีรวมๆลงไปเนาะจ้ะเนาะ ฝากหน่อยเด้อจ้ะฝาก ถ้าดูถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องหน่อยจ้ะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไป ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปให้เด้อจ้ะ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะจ๊ะเนาะน้องกับพิธีกรก็จะตามไปให้กำลังใจอยู่จ้ะ ก็ขอบพระคุณมากค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจกันทุกๆคลิป เจอกันใหม่คลิปต่อๆไปจ้ะสวัสดีค่ะ จะตักเสิร์ฟสักนิดนึงเนาะจ้ะเนาะ